ทำไมต้องลงทุนที่ฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเขตพื้นที่ในโครงการเขตพัฒนาพิเศษตะวันออก อี อี ซี โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมการลงทุน เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมในประเทศ และทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตในระยะยาว
Wow.
ในระยะแรกจะมี สาม พื้นที่ ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราแต่ทำไมเราต้องลงทุนอสังหาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่ง จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเขต อี อี ซี ที่จะต้องมีเม็ดเงินหมุนเวียนในการลงทุนด้านอุตสาหกรรม และการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นอน สอง เป็นจังหวัดที่ใกล้เมืองหลวง อย่างกรุงเทพมหานคร สาม ใกล้สนามบินหลักของประเทศไทย สนามบินสุวรรณภูมิ ใครที่ทำธุรกิจที่ต้องเดินทางโดยเครื่องบินก็จะสะดวก สี่ การเดินทางหรือขนส่งโลจิสติกส์ทางภาคพื้นดินก็สะดวก โดยมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง
Wow.
รถไฟรางคู่ และยังมีมอเตอร์เวย์อีก ห้า บางคนชอบออมเงิน โดยการลงทุนในที่ดิน ซื้อไว้แล้วปล่อยในอนาคต จังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ตามข้อดีที่พูดไปก่อนหน้านี้ และราคาประเมินที่ดินในปัจจุบันยังขึ้นมาจากปีที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์